วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Happy Humble Burger Bar เอาล่ะมาเริ่มงาน ร้านของเราเปิดแล้วเบอร์เกอร์ฟาร์มสุขสันต์เชิญเร่เข้ามาเล่เข้ามาไม่รู้กูตะโกนข้างในทำข้างในนี้ทำไมยังไงข้างนอกก็ไม่ได้ยินแต่เอาเป็นว่าตะโกนเถอะ แล้วรอมันสุก คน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 ลูกค้าลูกค้าลูกค้าอีร้านชัยมาเซนสวัสดีต้องการผมช่วยอะไรไหมครับ คุณผู้ชาย หรือคุณผู้หญิงก็ตาม Happy Deluxe เบอร์เกอร์สินะ โอเค โอเค เสร็จยังเนี่ยกูใจร้อนเหลือเกินรอแป๊บ เมื่อไหร่มันจะสุกเนี่ย แอนโทรสุกแล้ว สุกแล้ว yes สุกแล้ว โอเค yes นี่ไงสำเร็จ โอ้โห เห็น step เมื่อกี้ไหมกูเก่งเป้า นั่นแหละ โดนละ ได้ละอันหนึ่งเอาเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ผมให้มันไป2ชิ้นเหรอ โอ้เดี๋ยว เอาใหม่ เมื่อกี้กูให้อันแพงกว่าไป เอาเบอร์เกอร์กูคืนมาหรือว่าใจกูบีบของฮะรับไปครับ ขอให้ถูกใจกับเบอร์เกอร์ร้านเรา บริการได้รอยยิ้ม แล้วก็กินด้วยตีนแต่เบอร์เกอร์เหรอวะเนี่ย คุณอีกแล้วล่ะ เปลี่ยนกางเกงมานิดเดียวคิดว่ากูจำไม่ได้หรือยังไงฮะ จะอะไรอีก ผมรู้ฮะว่าเบอร์เกอร์ฝีมือผมทำมันอร่อย ใครๆก็อดไม่ได้หรอก กินปุ๊บ อีกแป๊บเดียวก็ต้องมาทันที กินไวมาก กินไวจริง กินไวเหมือนมึงเอาไปโยนทิ้งหลังร้านเลย โอเค ไปขอให้อร่อยกับเบอร์เกอร์สุขสันต์ ในวันสุดจะ เบอร์ <coughs> บอกกูมาเพื่อน เบอร์เกอร์กูไม่ต้องหาปัญหาตรงไหนทำไมถึงไม่หยิบ ทำไมถึงไม่หยิบ เอาเบอร์เกอร์กูไปแล้วไม่จ่ายตังค์ก็อีกเรื่อง แต่มึงไม่แม้กระทั่งจะหยิบเบอร์เกอร์กูเลยมึงแม้กระทั่งจะเด็กเบอร์เกอร์กูเลย มีปัญหาอะไรกับเบอร์เกอร์กูหรือเปล่า
สักครู่สักครู่ครับ อย่าให้กูเห็นนะว่าขโมยของ มืออีกแล้วล่ะ เออนั้น ได้หนูมาเว้ย นั่นแหละ ผมจะเรียกไอ้หนูนี่ว่ากิฟซี่ มันจะเป็นเพื่อนผมในยามยากนี่ต้องการไฟเป็นไฟเหรอ ได้ครับท่าน ถ้าเกิดเป็นเฟรนช์ฟรายไม่มีปัญหา easy ไปเอ้ยกิฟซี่ กิฟซี่ กิฟซี่กอดกูไว้ด้วย กูกลัวเหลือเกิน ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว โอ้ what the
กูไงพระเจ้า แล้วกูก็เป็นพ่อมึงด้วยไอ้สัส